พระเดินสาธุอย่างเดียว ไม่มีโปรยแล้วนะครับโปรยตอนนี้โปรยให้หมดเลยหมดถุงเลยครับ หมดถุงแล้วเก็บถุงพับถุงให้เรียบร้อยเก็บไว้ที่เดิมกลับนั่งที่เดิม นะครับจะไม่นั่งซ้อนกันเลยนะครับตลอด4 กิโลนะครับ จะนั่งเดียวนะครับ แล้วใครที่ชุดขาวเนี่ยในวิหารคดชุดขาวหลายคนเลย นะครับ พื้นที่ต้อนรับของเรายังไม่เต็มหน้าวิหารคด3นะครับต้องการอีก20 คน เรียนเชิญเลยครับเดินมาเลยครับ แล้วก็เร่งเลยนะครับ คือถ้าไม่เต็มนะครับพระก็จะไม่เดินนะครับนั้นท่านไปเติมเต็มเลยครับ สำหรับการโปรย1 นาทีเท่านั้นครับใครยังโปรยไม่เสร็จโปรยให้เสร็จให้หมดนะครับ ถุงก็พับเก็บให้เรียบร้อยเก็บไว้ที่ตัวเรียบร้อย1 นาทีช่างภาพ